สวัสดีค่ะ กวางจาก Pordipor Yoga นะคะ วันนี้กวางจะพาไปพักเบรกด้วยโยคะเนาะ เราก็จะไปฝึกยืดกล้ามเนื้อสะโพก แล้วก็กล้ามเนื้อหลังด้วยกันนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมีอุปกรณ์เป็นเก้าอี้1ตัวนะคะ เดี๋ยวยืนขึ้นมาเลยนะ ยืนขึ้นมาแล้วเนี่ยยังไม่ใช้เก้าอี้ในท่าแรกนะคะ เท้าแยกห่างเท่ากับช่วงสะโพก หายใจเข้ายกแขนข้างขวาขึ้นมากวางเป็นกระจกให้นะคะ ออกแล้วเอียงไปทางด้านซ้าย เอามือซ้ายจับเอวได้เลย ผลักสะโพกไปด้านเดียวกับแขนของเรานะคะ ผลักบั้นเอวไปเนาะ หายใจสบายๆ ใครหายใจไม่ทันออกปากเป่าเป็นช่วงๆได้ ให้รู้สึกถึงการยืดที่บั้นเอว บางคนจะรู้สึกตึงไปถึงสะโพกด้านข้างเลย เข้า ขึ้น ออกปากเป่า เปลี่ยนข้างมืออีกข้างจับ หายใจเข้า ออก เอียง ผลักสะโพกไป หายใจให้สบายนะคะ อยู่ในจุดที่ตึงพอประมาณของเราเนาะ ไม่ฝืนเกินไป สำรวจตัวเราด้วย ตรงไหนที่เราเกร็งมากไปนะคะ ค่อยๆคลายลง เข้า ขึ้น ออกปากเป่า เท้าชิดติดกัน บางทียืดสีข้างเนี่ยตึงไปถึงหลังเลยนะ หายใจเข้ายกแขนข้างซ้าย ข้างขวาของเราเนาะ ออก เอียง ผลักสะโพกไปนะคะ ทางด้านขวาเยอะๆเลย กดเท้าสองข้างมั่นคงนะคะ ยืดบริเวณใต้รักแร้ของเรา ยืดสีข้าง ยืดสะโพกด้านข้าง แล้วก็คลายไปถึงแผ่นหลังด้วย เข้า ขึ้น ออกปากเป่า อีกรอบหนึ่งหายใจเข้า ยกแขนข้างไหนก่อนก็ได้นะคะ ออก เอียง อยู่กับลมหายใจของเรานะคะ เข้าลึกออกยาวสบายๆ เข้า ออกปากเป่า ทีนี้เราจะมาท่านั่งยองกัน หมุนเก้าอี้มาได้นะ ค่อยๆนั่งยองลงมานะคะ เท้าแยกเท่ากับช่วงสะโพกนิดนึงได้เนาะ อาจจะขยับซ้ายขยับขวาเบาๆ ท่านี้เป็นท่ายืดหลังที่ดีมากๆเลยนะคะ คลายตรงนี้นิดหนึ่ง ท่าพวกนี้ทำได้เองบ่อยๆเลยนะคะ ระหว่างวันจะทำกี่ครั้งก็ได้ เอาที่เรารู้สึกสบาย แล้วค่อยๆยืนขึ้นมานะคะ ทีนี้จะมาแอ่นกันเนาะ กลับด้าน เวลาแอ่นตั้งมือที่บั้นเอวทางด้านหลังนะคะ หมุนหัวไหล่ เปิดหน้าอกขึ้นมา หายใจเข้าจินตนาการเหมือนเรายกหน้าอก ขึ้นมาด้านบนนะคะ ใครแค่นี้รู้สึกตึงแล้วก็คือไม่ต้องผลักสะโพกเนาะ ยืดแค่ช่วงหน้าอกของเราพอออกนะคะ แล้วค้างไว้ก่อน กดคางชิดอก หายใจให้เต็มปอดนะคะ ในท่านี้ หายใจสบายๆเลย กดเท้ามั่นคง ขาเหยียดตรง ถ้าใครไหวนะคะ ถ้าไม่เจ็บบั้นเอวเนาะ ลองดันสะโพกไป แต่ถ้าตึงแล้วนะคะ รู้สึกเจ็บหลังล่างเนี่ย ไม่ต้องผลักสะโพกนะคะ แค่แอ่นเปิดอกก็พอ หายใจเข้าดึงกลับมาตรงกลาง ออกแล้วค่อยๆพับตัวลงมาเลยนะคะ พับตัวลงมาเท้าแยกเท่ากับช่วงสะโพก ได้แค่ไหนแค่นั้น มือจับไม่ถึงพื้นเนี่ย วางที่หน้าแข้ง หรือจะวางที่บนเก้าอี้ของเราก็ได้นะคะ ทิ้งศีรษะสบายๆ ยกซ้ายยกขวา เบาๆนิดหนึ่ง อยู่กับลมหายใจ ผ่อนคลาย ส่วนที่เกร็งตึง ถ้าแมวท้องหายใจเข้าดึงลำตัวกลับขึ้นมา ออกปากเป่า ขออีกรอบหนึ่งนะคะ นั่งยองลงมาเลย นั่งยองลงมา ถ้านั่งยองเนี่ยเป็นท่าคลายหลังที่ดีมากๆนะคะ ค่อยๆยืด ค่อยๆคลายไป ใครที่ส้นเท้าไม่ถึงพื้นแยกเท้ากว้างๆเนาะ หายใจไม่ทันออกปากเป่านะคะ เป็นช่วงๆทีนี้ยืนขึ้นมานะ ยืนขึ้นมาแล้วตั้งมือที่บั้นเอวอีกครั้งหนึ่ง หมุนหัวไหล่เปิดหายใจเข้ายืดส่งหน้าอกขึ้นมา ออกนะคะ ถ้าใครไหวผลักบั้นเอวไปด้านหน้า ถ้าไม่ไหวไม่ต้องผลักนะคะ กดคางชิดอกนิดนึง สบายๆ หายใจให้เต็มปอดเลย เปิดยืดกล้ามเนื้อช่วงหน้าอกของเรานะคะ จากการที่เรานั่งก้มมาทั้งวัน เข้า ขึ้น ทีนี้ออกค่อยๆพับตัวก้มลงไปนะคะ สบายๆ ยืดคลายหลัง ยืดคลายขาด้านหลังของเรา ผ่อนคลายลมหายใจด้วย หายใจเข้าค่อยๆดึงกลับขึ้นมาเกร็งท้องนิดนึง ออกปากเป่า โอเค ทีนี้เหลืออีก2ท่านะคะ มานั่งตรงเก้าอี้กันเลย นั่งเก้าอี้แล้วเนาะ ขอเหยียบนิดนึง ชันวางขาขวานะคะ เท้าซ้ายขัดขึ้นมาเป็นเลข4เนาะ ข้อเท้าอยู่ตรงกับกล้ามเนื้อตรงต้นขาตรงหัวเข่าของเรา หายใจเข้ายืดหลังตรงเชิดอก ออกค่อยๆพับตัวก้มลงไปนะคะ ลงได้แค่ไหนแค่นั้นนะ แค่รู้สึกตึงๆที่ใต้สะโพกก็คือพอเลยนะคะ หายใจสบายๆ คลายกล้ามเนื้อใต้สะโพกของเรา พักค่อยๆดึงตัวกลับขึ้นมา ทีนี้บิดกันนิดหนึ่ง หายใจเข้ายกแขนซ้ายขึ้น ขาซ้ายอยู่ด้านบนนะ ออกข้อศอกซ้ายขัดลงไป กระดกเท้าซ้ายขึ้นมานะคะ พนมมือหรือประสานนิ้วมือก็ได้ หายใจเข้ายืดเชิดอกขึ้นมา ออกขมวท้องเหมือนเราบิดจากเอว อก ไหล่ตามองไปทางด้านขวานะคะ พักคลายกลับมาทีนี้เปลี่ยนข้างนะ ซ้ายวางขาขัด หายใจเข้า ออกพับตัวก้ม ท่านี้ทำบนเก้าอี้จะสบายมากๆเลยนะคะ มันช่วยยืดใต้สะโพกข้างขวาของเราเนาะ หายใจสบายๆ เหมือนเราส่งลมหายใจออกของเรานะคะ ไปหากล้ามเนื้อส่วนที่เกร็งตึง พัก โอเค ทีนี้บิดขัดหายใจเข้ายก ออกข้อศอกขวาขัดกระดกเท้าขวาขึ้นมา หายใจเข้าดึง มือเข้าหากลางหน้าอก ออกขมวท้องบิดเอว อก ไหล่ หลังนี่แคลกเลยนะ หายใจสบายๆ พัก โอเค ขออีกรอบหนึ่งนะคะ สุดท้ายแล้ว ชันขาขึ้นมา หายใจเข้า ออกพับตัวเชิดอกไปไกลๆนะคะ พับตัวทิ้งศีรษะได้เลยนะ ท่านี้ยืดสะโพกนะคะ ยืดหลังส่วนล่าง แล้วเวลาที่เราบิดเนี่ย มันก็ช่วยคลายบริเวณบั้นเอวด้วยนะคะ ทำบ่อยๆเนาะ ทำเรื่อยๆ ระหว่างวันได้เลย ความเกร็งตึงจะได้ไม่สะสมนะคะ ทำให้กล้ามเนื้อส่วนหลังของเราเนี่ย มันไม่เกิดการกดทับนานเกินไปเนาะ ไม่งั้นจะมีปัญหาหลังตามมานะคะ โอเค ค่อยๆดึงกลับขึ้นมา บิดกันหายใจเข้า ออก ข้อศอกขัด ขัดลึกๆได้เลยนะคะ หายใจเข้ากระดกเท้ายืดขึ้นมา ออกแขม่วท้องเหมือนเราบิดเอว อก ไหล่ ยืดอกเยอะๆนะคะ สบายๆ พาคลายออก สุดท้ายแล้วมาเลย ชันซ้าย ขวาพาดหายใจเข้า ออกพับตัวก้ม อยู่กับลมหายใจ ผ่อนคลายนะคะ ส่วนที่เกร็งตึง พัก โอเค ขัดกันหายใจเข้า ออกข้อศอกขัด ประกบมือหายใจเข้ายืดหลังยาวๆเชิดอก ออกแขม่วท้องบิดเอว อก ไหล่ พัก โอเค ค่อยๆคลายกลับขึ้นมา เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าจะรู้สึกสบายตัวกันมากขึ้นเนาะ วันนี้ก็ขอบคุณที่มาฝึกด้วยกันนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกๆคนเลย แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ใครที่สนใจอยากมาฝึกโยคะกับกวาง ตอนนี้กวางมีคอร์สออนไลน์ 2 คอร์สนะคะ จะเป็นคอร์สสำหรับทั้งมือใหม่ แล้วก็สำหรับคนที่เคยฝึกมาก่อนแล้ว เดี๋ยวกวางทิ้งรายละเอียดไว้ให้ในลิงก์ด้านล่าง แล้วเจอกันในคอร์สนะคะ